พนักงานขับรถบรรทุกข้าวโพดไม่ทำตาม process เสียเวลาในการส่งของ จะแก้ปัญหานี้ไงดีครับ สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Evisualcontrol Podcast ไอเดียในการใช้ระบบ Evisualcontrol เพื่อลดการสูญเสีย และเพิ่มผลผลิตสำหรับโรงงาน ตอนนี้คุณอยู่กับพวกเราทีมงาน ECOM ผม A Solution Engineer และคุณตั้ม Sales Engineer นะครับ สวัสดีครับคุณตั้ม
สวัสดีครับคุณเอ
ครับผมหลังจากที่ได้เข้าไปพบลูกค้ามาเนี่ยโรงงานเขาทำเกี่ยวกับอะไรครับ
โรงงานเขาเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับพวกระบบอบข้าวโพดอะไรแบบนี้ครับผมก็จะเป็นโรงอบข้าวโพดครับ
แล้วปัญหาที่พบเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ในโรงอบข้าวโพดนะครับก็จะมีพนักงานส่งของนะครับมาส่งข้าวโพดเพื่อทำ process ในการอบนะครับผมเวลาพนักงานมาส่งของเนี่ยเขาจะแตะ tag อาร์ เอฟ ไอ ดี หรือว่า Liquidity Identity Card นะครับผมเพื่อที่จะระบุตัวตนได้ปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะขนข้าวโพดลงแล้วก็บางทีเนี่ยมันไม่ได้ทำตาม process ของที่ทางโรงงานเขาได้ระบุไว้อาจจะขนข้าวโพดผิดผิดขนาดผิดไซส์ทำให้เกิดความล่าช้าในการขนส่งครับผม
อืมแล้วอย่างเงี้ยเรามีไอเดียหรือวิธีในการแก้ปัญหานี้ไงครับ
ไอเดียของผมที่ผมได้เสนอลูกค้าไปนะครับก็จะเป็นติดบอร์ด โปรโตคอลของเรานะครับผม ออกตรงข้างหน้าข้างหน้ารถบรรทุกเลยครับเพื่อที่ว่าเวลาพนักงานรถบรรทุกเนี่ยเขาเข้ามาทำการขนส่งแล้วเนี่ยครับเขาจะเห็นได้ว่าตรงบอร์ดเราเนี่ยแสดงข้อความอะไรให้ทำตาม process อะไรเช่นถ้าเป็นข้อความขึ้นว่ากรุณาถอยรถนิดนึงหรือว่ากรุณาขนขนข้าวโพดจำนวนนี้ขึ้นกี่ตันกี่ตันอะไรแบบนี้ครับผมพนักงานก็จะรู้ได้ด้วยเพียงแค่ใช้ตามองครับผม
อืมแล้วผลลัพธ์ที่คาดหวังหลังจากการปรับปรุงในครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
ผลลัพธ์ที่ผมคาดหวังนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการทำได้ตาม process มากยิ่งขึ้นการทำงานมันจะลื่นไหลยิ่งขึ้นครับผมทำให้ไม่เกิดการติดขัดไม่เกิดความล่าช้าทำให้อบข้าวโพดได้ทัน แล้วก็ทำให้ธุรกิจเติบโตยิ่งขึ้นไปครับผม
อืมก็คือประมาณว่าพนักงานเนี่ยมองเห็นว่าจะต้องทำยังไงอะไรยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมพอพนักงานเห็นปุ๊บเขาก็จะทำตาม process ไม่มีการตกหล่นใน process ใดๆทั้งสิ้นครับผม
ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทำ Improvement ลดการสูญเสียหรือเพิ่มผลผลิต สามารถติดต่อพวกเราทีมงาน ECOM ได้ที่ Website อี วิชวลคอนโทรล ดอท คอม นะครับ ทางเราเนี่ยมีวิศวกรให้คำปรึกษา หรือจะนัดหมายให้พวกเราเข้าไปพบที่โรงงานของท่านในทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังครับ